สวัสดีครับ ผม Mos นะครับ วันนี้ภารกิจของเราก็คือ เปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์ iPhone 6 ครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ก็ ยังไม่เคยลองทำเหมือนกันนะครับ คลิปนี้เราจะมา ลองทำไปพร้อมๆกันนะครับผม อุปกรณ์ที่สั่งมาก็คือจะมีแบตเตอรี่ ครับผม แล้วก็ มีไขควงมาให้2อันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับผม เขาบอกว่าอุปกรณ์เพียงเท่านี้ก็สามารถ เปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone ได้แล้วนะครับ มีตัวงัดแงะต่างๆนะครับ รูปร่างรูปทรงอาจจะคล้ายๆปิกกีตาร์แต่ว่าเอาไว้งัด ขอบจอนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ดึงหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองทำกันดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว แบตเตอรี่ของเดิมเนี่ย ตัวค่าเนี่ยมันอยู่ที่ 51% นะครับ ในส่วนของสุขภาพแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าถ้าเปลี่ยนของใหม่แล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ เริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ จากที่ศึกษาข้อมูลมาเขาแจ้งว่าให้ปิดเครื่องก่อนนะครับผม โอเค เมื่อปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เอาไขควงไข น็อตที่อยู่บริเวณตรงด้านล่างของเครื่องนะครับ ใกล้ๆพอร์ตชาร์จ โทรศัพท์เครื่องนี้ค่อนข้างจะ อายุการใช้งานนานแล้วนะครับ น็อตมันหายไปตัวหนึ่งตรงนี้ ก็ของผมไขแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ของเพื่อนๆอาจจะไข2ตัวนะครับ ตามที่มี เมื่อเราไขน็อตออกมานะครับ ให้เราเอาน็อตวางไว้นะครับ เราจำตำแหน่งให้ได้นะครับ น็อตตัวไหนถอดมาจากตรงไหนต้องเอาใส่เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อ ป้องกันเพราะว่าน็อตบางตัวเนี่ยมันอาจจะยาวกว่าน็อตตัวอื่นนะครับ ถ้าเราเอาใส่ผิดตำแหน่งเนี่ยน็อตตัวที่ยาวมันอาจจะ ไปทิ่มแผงวงจรได้นะครับ อาจเกิดความเสียหายได้ จากนั้นนะครับ เอาตัวจุ๊บดูนะครับ เอามาดึงหน้าจอออกนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับว่าออกไหม ออกนะครับ ต้องค่อยๆหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน วันนี้มาลองทำพร้อมๆกันดูนะครับ วางงี้ดีกว่า กลัวเดี๋ยวดึงแล้วเดี๋ยวกระจาย พอดึงแล้ว ผมใช้ตัวงัดที่เขาให้มาช่วยงัดหน่อยแล้วกัน ไม่กล้าดึงแรงนะครับกลัวพัง ต้องค่อยๆนะครับ ใช้ตัวงัดเสียบดูครับ ลองรูดดูนะครับ โอเคงัดออกแล้วนะครับ งัดเราเพียงงัดเปิดขึ้นมานะครับผม ไม่ต้องถอดหน้าจอออกนะครับเราแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่เฉยๆ พอเรางัดออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราใช้ไขควงอีกอันหนึ่งนะครับ สังเกตว่าหัวไขควงจะใหญ่กว่านะครับผม ให้ไขน็อตตรงนี้ น็อต2จุดตรงนี้ เป็นน็อตที่ใช้สำหรับการ ยึด บริเวณขั้วแบตเตอรี่นะครับลองไขดูนะครับ เช่นเดิมนะครับ เราไขแล้วเราต้องจำตำแหน่งนะครับผม ออกไหมเนี่ย ไม่ออก ตัวมันเล็กนะครับ ทำไมไขไม่ออกอ่ะ เจอปัญหาแล้วครับผม ไขควงที่ให้มาไขน็อตไม่ออกครับ โอเคเดี๋ยวเราลองใช้ไขควงของเราดูดีกว่า ไขควงอันนี้มันอาจจะก้องแก้งไปหน่อย วางกลับไปก่อน ของผมก็จะมีไขควงอยู่นะครับ เป็นไขควงชุดเล็ก เอาไว้สำหรับไขอะไรเล็กๆนะครับ อันนี้ครับไขควงที่ใช้ เรามาลองเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวตำแหน่งตรงนี้จะยาวกว่าตัว ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาปลายไขควงเขี่ยเปิดมันขึ้นมา วางไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ จะได้จำได้ จากนั้น เขี่ยตัว ขั้วต่อแบตนะครับสะกิดมันขึ้นมานะครับเอาไขควงสะกิดมันขึ้นมา โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ เราใช้ เป็นตัวงัดนะครับ เป็นพลาสติกที่ให้มานะครับลองงัดแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ จะขึ้นไหมอาจจะมีการแบบ ติดกาวอยู่นะครับ สังเกตดีๆนะครับตรงนี้จะมีการติดกาวไว้อยู่นะครับผม ต้องลองเอาเคลียร์กาวออกก่อนนะครับ เคลียร์กาวที่ใช้สำหรับยึดแบตออกก่อนนะครับ โอเคแกะกาวออกมาแล้ว แล้วก็งัดขึ้นนะครับผม ดึงกาวออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือน กาวที่ใช้สำหรับ ติดแบตเตอรี่เอาไว้ไม่ให้แบตเตอรี่ขยับนะครับ ดึงออกนะครับ เพื่อที่จะได้ขยับแบตเตอรี่ออกได้ ค่อยๆดึงนะครับ อย่าดึงให้ขาดนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำเลย ต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆดึง โอเค ข้างนี้ออกแล้วนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่ง เมื่อกี้ผม พลาดดึงมันขาดไปซะแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมสามารถ จับตัว กาวที่ติดแบตเตอรี่ไว้กับเครื่องได้แล้วนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าพลาดแบบผมนะครับ คือผมตอนแรกเนี่ยผมไปทำมันขาด ตอนนี้นะครับ ผมสามารถจับไอ้ตัว เจ้ากาวสีขาวตัวนี้ได้แล้วนะครับผม คือเราต้องค่อยๆดึงมันนะครับ อย่าให้มันขาด ในตอนแรกเนี่ยผมพลาด ผมไปดึงมันขาด พอดึงมันขาดปุ๊บไม่สามารถดึงแบตเตอรี่ออกจากเครื่องได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวเก่า เพราะว่ากาวมันเหนียวมาก ต้องใช้วิธีดึงกาวตัวนี้ออกเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถถอดเครื่องออกมาได้ ดูมันยืดครับเพื่อน ดูมันยืดสิครับ เนี่ยมันเหนียวมากครับผม ไม่น่าไปดึงมันขาดเลย โอเค พอดึงมันออกปุ๊บ เจ้าแบตเตอรี่ก็สามารถถอดออกมาได้แล้วครับ เท่านี้เอง แต่ตอนแรกไปดึงมันขาด มันก็เลยทำให้ยุ่งยากนะครับ ทำให้ ถอดไม่ออก นี่ครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอา แบตเตอรี่อันใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปแทน แบตเตอรี่อันนี้ โดยวางกลับเข้าไปที่เดิมนะครับผม เดี๋ยวผมต้องแกะเปลือกมันออกก่อนนะครับ เพราะว่าเขาก็จะห่อมาให้อย่างดีนะครับผม มันก็จะมีกาวอยู่ โอ้ย ตกซะงั้น นี่ครับแบตเตอรี่อันใหม่ อันนี้นะครับแบตเตอรี่อันใหม่นะครับ เราจะเอาใส่เข้าไปแทนที่ แบตเตอรี่ก้อนเดิมนะครับ ในตำแหน่งเดิมเลย นะครับ แล้วก็ตัวเขี้ยวตัวนี้เรา กดลงไปให้เข้าล็อกเดิมนะครับผม พอกดลงไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันยุบลงไปนะครับ เข้าที่ พอบีบลงไปนะครับ จะรู้สึกว่ามันยุบลงไปปุ๊บ แปลว่าเข้าแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาน็อตมาใส่กับที่เดิมครับผม เอาฝาตัวนี้ใส่ลงไป ตัวน็อตนะครับ ก็เอาใส่ที่เดิมนะครับผม เจ้าน็อตตัวนี้ตัวยาว เอาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งเดิมที่เราถอดเขาออกมา เทคนิคนะครับ ยังไม่ต้องใส่สุดนะครับผม เพื่อที่เราจะได้สามารถขยับ ตัวฝาได้อยู่นะครับ ไขยังไม่ต้องแน่นนะครับ แล้วก็เราเอาน็อตตัวสั้นใส่ตรงตำแหน่งเดิมลงไปครับผม โอเค ทีนี้เราไขให้แน่นได้ครับ พอเราใส่ครบทั้งสองตัวแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาเครื่องครับผม ใส่ส่วน ด้านบนจอลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ กดด้านล่างตามนะครับ ค่อยๆไล่กด ให้เข้าล็อก โอเคเข้าล็อกแล้วครับผม ตรวจสอบดูข้างๆนะครับ เข้าล็อกแล้ว แล้วก็น็อตตัวสุดท้ายนะครับ ใส่ครับที่ลงไป ไขควงไขครับผม ลองเปิดเครื่องดูครับ โอเคติดนะครับ แสดงว่าฝีมือเรายัง โอเคอยู่ เดี๋ยวรอเครื่องรีบูตสักครู่นะครับ ทำไมนานจัง รอเครื่องติดสักครู่นะครับ มาแล้ว แบตเตอรี่ที่มีมาให้ในเครื่องมีอยู่ 50% นะครับ ขอโทษครับ ที่มีมาให้ในแบตเตอรี่ ลูกใหม่มีอยู่ 50% จากนั้นเราเข้าไป ดูสุขภาพแบตนะครับผม ดูซิว่าเปลี่ยนลูกใหม่แล้วมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่ผมใจร้อนหรือว่ามันช้าจริงๆเนี่ย มันไม่น่าช้าขนาดนี้นะครับ หรือมันต้องเสียบชาร์จ ลองเสียบชาร์จดูครับ มาแล้ว โอ้โห รอตั้งนาน หรืออาจจะเป็นต้องเสียบชาร์จจริงๆครับผม ถึงจะขึ้น ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 100 แล้วนะครับผม ตอนนี้เปอร์เซ็นต์สุขภาพแบตขึ้นมาเป็น 100% แล้วนะครับ ถ้าไม่เสียบชาร์จผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะใจร้อนเกินไป เอาเป็นว่าก็สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับประสบการณ์เปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์ครั้งแรก หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ